สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ สองสี่เจ็ด Play อีกแล้ว เกมที่แล้วเนี่ย เรามี main rule ใช่ปะ
อะ
ฮะอะไรมีรู
กดหลักกดหลักอ่ะ
เออ main rule ของเกมนี้ก็คือว่าห้ามชี้นิ้วครับ
โอ้
ใช่ เวลาจะชี้ใครอะต้องเป็นโดเรมอนก็ได้
อ๋อ
หรือว่าจะข้อศอกก็ได้
โอ้ย
เอ้ย
อะไรก็ได้
โอ้ยยากอ่ะ
คนที่ทำผิดทำไง
สมมติเจชี้พี่เบส พี่เบสสั่งให้เจไปพูดประโยคอะไรก็ได้ที่หน้ากล้อง
อ๋อ
เกมในวันนี้เนี่ยเราจะมาประลองความแข็งแรงของนิ้วมือกัน ชื่อเกมในวันนี้ก็คือ
sorry
เอาไม่ใช่
คนมือดี
อะไร
เราจะมีตัวเลข หนึ่งถึงห้า นะครับ ให้เลือกเลือกไปคนละเลข
สามครับสองครับห้าครับ
สามครับ
ผม
หนึ่งครับ
ผม ผมเหมือนเดิมอะ
เหลืออะไรอ่ะ
เจก็ไม่ได้เลือกเจเหลือสี่ไงใช่ปะอยากรู้หรือยังว่าแต่ละหมายเลขคืออะไร
ผมเอาอันนั้นแหละ อืม อยากรู้แล้ว
อยากรู้แล้ว
งั้นก็ let's play เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มที่คนที่จับได้หมายเลขห้ากันก่อนดีกว่า หนึ่ง สอง
เดี๋ยวตา
สาม
โอ้โห
โอ้ my god
คีบไงก่อน
God
หนึ่ง
บ้า
เริ่ม
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ได้ดิ
เอ้ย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 
ไม่ได้
มันก็ถือว่าหนีบปะ
คือไงโกงโกง
ฮึบ
เออเออเออ
โอ้โห ดี
โอ้อย่างนี้เลยเหรอ
ก็มันถือว่าใช้ตะเกียบปะ
ไม่ใครชี้สักคนหนึ่งสิ
เฮ้ยเออ
ฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ยแตกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เร็ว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 
ไม่เป็นไรได้อยู่
เอ้ยเอ้ย
เป็นรูแล้ววินนิ่ง
อ่าเรานิ่ง
ไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียวไม่อุ้ย
นิดเดียว
ผ่านไปกี่วิแล้วครับ
เฮ้ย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 
เฮ้ย ลุ้นเลย
เหลือบไปเห็นเส้นน่าจะง่ายสุดเลย
ใครเป็นคนหั่นเนี่ยครับ ใครครับ
คนหันกำหมัดแล้วนะนิ่ง
วินนิ่งก็กำหมัดแล้ว
นี่มันกำหมัดแล้ว
เร็วเร็ววินนิ่ง
เจาะเข้าไปคีบมันไม่ได้
เฮ้ย เออ มันก็เหลือชิ้นนี้แหละ
โอ้ลำบากกว่าวะ ดูจากทรง
มันไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
ยากมาก
เอาแสดงมันเสียบ
หยุดเวลา
เวลาครับ
มันมันเสียบไปแสดง
มาสรุปคะแนนของวินนิ่ง วินนิ่งทำเวลาไป สามนาที สิบ วินาที สอง
โคตร easy
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
หายไปไหนอะ
อยู่นี่
อ๋อ
สาม สอง หนึ่งจับเวลา
ไป
ตึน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 
โอ้
ง่ายแล้วเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่มันมันไม่ง่ายหรอกมันต้องกะมันต้องกะแรงด้วยเว้ยแบบดูจากทรงแล้ว
ง่าย นี่นี่ลูกคงจริงวะเนี่ย
คงจริงๆไม่ปลอมคงจริงๆ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ไม่เชียร์อะไรกันเลยอ่ะโอ้โห
เอ้ยเอ้ย ตัวเด้งตัวเด้ง
อะไรวะ เยีย
นี่ก็รักพี่เกิน
เชียไม่มีเหตุผลนะเยีย นิ่งแกล้งเจดิ
ตักออกเลยดีกว่า
เออเออเอาเลย
เอ้า
ลบคะแนนเขา
แล้วกลับเข้าไป
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ๋อ
ไม่ต้องเชีย
เฮ้ย
ไม่ดีมากเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ดูสะใจ
มองไม่ทัน
เฮ้ยไม่ได้
มองไม่ทัน
เฮ้ยไม่ได้ก็ดี
เยียเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเจเล่นเสร็จก่อนพี่เบสจำได้จำได้
อะไร
จบครับ
หมดเวลา โอ้
จะเต้าหู้ก็เต้าหู้ให้หมดเลย
เยียเยียสั่งให้ตุนพูดพูดเขาว่าอะไรดี
เป็นแน่นนะครับ
เฮ้ย
ทุกคนฟังทุกคนฟัง
เหงาอะเจ๊
เอ้ยเอ้ย
เวทแน่นนะครับเวทแน่นนะครับ
เอ้ยเอ้ย โอ้ ไปช่วยเขาอะเยีย ไปวินิ่ง ไปพูดคำว่ารัตนา
รัตนา
โดนพร้อมนะเปิดแล้วนะ
สามสองหนึ่ง
โอ้
โอ้ยมาเล็กลงปะเนี่ย
ถั่วเหมือนกันถั่วดำ
ไอเนี้ยถั่วดำแล้ว
ดำ
one two three go
พี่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 ตูนพี่ต้องคีบตรงนี้คีบตรงแล้วก็คีบเบาๆห้ามคีบ
อ่า
เขาช่วยกันช่วยกัน
แรง
อันนี้เหมือนเม็ดเล็กกว่าแล้วเยอะ
เล็กลงเยอะขึ้นด้วย
เยอะกว่าปะเนี่ย
อืมผมแพ้ละ
อะไรมาแพ้พี่ตูน
แพ้หรอก
เออไม่แพ้หรอก
เอาอะไรมาชนะวินนิ่งเยอะขนาดนี้
ต้องใจเย็นก็ดีกว่าคีบเม็ดแตงโม
โอ้ไม่ทันอ่ะ
ไม่มีใครชี้เลยเหรอ อยากได้คอนเทนต์
อยากอยากลองชี้เองไหม
ชี้กันเกินอ่ะ
มันต้องโยนคำถามอะคือพอมันเริ่มคนหนึ่งอะอีกคนก็จะต่อ
เฮ้ย เฮ้ยชี้ทุกคนเลยเรียบร้อยพี่ตูนเอาคำว่าอะไรประโยคได้ปะ
ผมไม่มีเวลาว่างมาคิดให้ครับเฮ้ยเราจำเป็นต้องคีบทีละเม็ดวะ
เร็ว
ไม่จำเป็น
ไม่
เม็ดพวกนี้คือเม็ดหนึ่งก็นับเป็นคะแนนหนึ่งใช่ไหม
เฮ้ยถ้าใช่ก็ดีดิ โอ้ยเม็ดนี้ยังเล็กอะ
เฮ้ยทุกคนอย่าลืมนะเขาชี้อ่ะชี้
ค่อยก็ได้ครับพี่ชายเดี๋ยวมันก็
ตอนไหน
ชี้
นั่นมาแล้ว
โอ้ยมันดูยากอ่ะ เออนั่นสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้
รอด
พี่เตยช่วยคิดหน่อย
ยโอ้ย
เฮ้ยพี่ตูนเหมือนเจอทริค
ไม่เจอทิกเลยแค่เอียงให้มันมาไวๆ
พูดเลยครับ
จะคีบง่ายขึ้นด้วยปะ
พี่นุ่นมาแล้วพูดเลยครับ
มันเอียงๆอ่ะ
มีคนรอขำเลยอ่ะดูดิเอาคำนี้จริงเหรอ
จริงครับวินนิ่งบอกจริง
นู่นนะพี่โดดมาแล้ว
เฮ้ย
นู่นนะพี่โดดมาแล้ว
เฮ้ยเขาชี้ตะกี้เขาก็ชี้
เอาหน่อย bro อีกนิดนึงครับ พี่พี่โหดร้ายไปไหมครับให้เยอะไป เฮ้ย
เฮ้ย เย
โอเค
้
มาเอายัง
ครับ
สามสอง
อุ้ย
โอ้โหนี่โคตรง่ายอ่ะ
ง่ายอ่ะ
ไม่
อันนี้ง่ายมากเลย
เออ
โอ้
อ่ะ
โอ้
อันนี้ง่ายมาก
โอ้โหมันลื่นอ่ะมันลื่นเฮ้ยไม่ง่ายเลยอ่ะ
เขาเคลือบน้ำมันมาปะเนี่ย
ลื่นมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมีหวังวะ มีหวังเว้ยมีหวังเว้ย
อ่า
เฮ้ย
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 ไม่ตลก
เฮ้ย
เริ่มโฟล์เริ่มโฟล์พอรู้จังหวะ
ไม่ตลกไม่ตลกไม่
มีหวังได้แป๊บเดียว
หวังหายไปละ
ตลก
เฮ้ยโอ้
อย่าใจเย็นๆอย่า
โอ้ยโคตรลื่นเลยอ่ะ อะไรวะ
มีหวังเว้ย
วินนิ่งก็มีหวังแล้วพี่ตูน
ตั้งใจ
โอ้ย เออ
เยีย
เยียเยียเออ
เยียอยู่ลองใช้ตะเกียบอีกด้านอีกเยียมันใหญ่กว่าเยียมันใหญ่กว่าเยียมันใหญ่กว่าจริงๆตะเกียบอีกด้านอ่ะ
เออเออเยีย
พอแล้ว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 
มันง่ายกว่ามันใหญ่กว่าเออ
จริงเหรอ
แล้วครับพี่ก็ไม่ฟังเลยนะเดี๋ยวไอ้นี่วินนี่ก็พูดอยู่นั่นแหละ
เห็นบ้าบอกแล้วด้านใหญ่มันง่ายกว่าดูดีเห็นไหม
ไม่ได้เชียร์ให้ทำได้นะ
ตอนเปิดจานมาง่ายมากง่ายมากง่ายมาก
ง่ายมากง่ายมากเลย
ใครพูดใครพูด โอ้โห
มันเก่งมากเลยเนี่ย เฮ้ย เอ้า เย้ โอ้ผมว่าง่ายแน่เลย
เรา ง่าย
โอ้ทีละเส้น
ทีละเส้นตาย
รอด
ครับ
รอดเลย
แปดแปดแปด
ทีละเส้นทีละเส้น
เฮ้ยง่ายง่าย
เริ่มแล้วนะพี่เบนเริ่มเริ่มเริ่มยังเนี่ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วไปครับ
สามสอง
เออเส้นยาวเส้นยาว
เอ้ยช้าๆเดี๋ยวดูไม่ออกว่ากี่เส้น
นี่เห็นยากเลย
เดี๋ยวอีกสองร้อยเส้นนะเวส
นี่ โอ้โห พี่
เฮ้ยพี่เบนพี่เบน
ผมเป็น master เกมเนี้ยมา
เช็คทีละเส้นเลยนะพี่ตูน
อืม เฮ้
เฮ้ย
ย
สอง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 
ไป
เฮ้ย
ไป
วินนิ่งสี่เส้นวินนิ่งสี่เส้น
ไม่ก็คือเส้นพี่เบสพี่นี่ไปพูดว่า หอยยาหอยยาเร็วๆไปพูดหอยยา
พี่เมย์
โอ้ยโอ้โหเรียบร้อย
เหลือเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยวินนิ่งวินนิ่งชี้วินนิ่งชี้
ยัง ไม่ได้ชี้แบบนี้
เออ
เฮ้ยนี่มัน
อย่าอย่าอย่าพี่เจชี้พี่เจชี้พี่เบสเฮ้ยอย่า
เห็นไหม อะไร
ช่วยผมช่วยผมช่วยผมช่วย
อย่า อย่า อย่าอย่าอย่ามันมั่วไปแล้วเนี่ยเยีย อ่ะวางไปเลย
เฮ้ยพี่เบนโกงพี่เบนเปล่า
ไม่ ก็เยียไม่ไม่เปล่าอย่าไป
เฮ้ย
กวนน่ะ โอ๊ย
ฮัลโหลต้องพูดว่าอะไร
โอ้ยแสบแสบหูพี่เบสจะพูดว่าอะไรพี่เจจะพูดว่าอะไร
ไม่
เฮ้ยผมผม
ให้พี่เจไปพูดว่าเช้าฟาดฝัดพัดเย็นฟาดพัดผัดไป
เช้าฟาดผักฟัด เช้า
โอ้ยจริงเหรอ
ไม่ไม่ต้องให้ซีนพี่แบบพี่ทำเสร็จพอดีเนี่ย
ไม่ต้องพี่ไม่เอาซีนอย่าพี่เอาไปพูดก่อนพูดก่อน
เอ้ยไม่
หมดแล้วเรือเรือเรือยังเหลืออีกเส้นหนึ่ง
เฮียบางทีมันก็เกินไปนะ หมดแล้วครับ เท่าไหร่นะ
พี่เจพูดพี่เจพูด
เช้าเช้า
ผักฟัก
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดผัก
อ่า
เกมต่อไปเลยครับผมไปดูว่าเราจะได้คีบอะไรอีก
ไปเลย ไปเลยเดี๋ยวไปเลย
จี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 
ชี้ก็ไปเลยก็หมดเกมแล้ว
จี
Let's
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 play
พี่เจได้ท่าไหนโชว์ก่อน
เอาด้านนี้ใหญ่กว่าง่าย
เฮ้ย
อ่า
อ๋อฉลาด
ท่านี้
ได้อยู่อันนี้คือเก่งตึงใช่ไหม
ยิงนิ่ง
ท่าไหนวินนิ่ง
เนี่ยคือแค่นี้
ผมว่ามันเป็นฮักทำไมมันเป็นนกกระเรียน
โอ้โหไอ้น้อง มา
เออเออได้ได้ได้
พี่เบสใจเย็นๆนะ
ไม่น่าได้แค่ยกขาเลย นิ่งอันนี้คลิปง่ายสุดแล้ว
พี่เบสพี่เบสก็นิ่งๆหน่อยสิ
เฮ้ยนิ่ง
ก็พี่เบสไม่นิ่งอ่ะ
นิ่ง
พี่เบสไม่นิ่งอ่ะ
ก็วินนิ่งอ่ะ
ดูดิไม่นิ่งเลยเนี่ย
ไปพี่ตูน
ไม่ปวดขาแล้วเนี่ย
คนสุดท้าย
มาเลย
สู้หน่อยด้วย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปนะเพิ่งไปนะ เฮ้ยไม่ไม่น่าได้ท่าขาเดียวเลยลูกพี่
นิ่ง
นิ่งเดี๋ยวก่อนจับจับไว้จับไว้ไว้จับไว้ไว้จับไว้จับไว้
ๆขอร้อง
โอ๊ยปวดขาว่ะอ่ะมาไหม
จะหล่นแล้ว
เดี๋ยว ไปไง
ไป ก็ ไปก็
มันยากอ่ะอันเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปนะเพิ่งไปนะลูกพี่เอออย่างงี้
อุ้ยอันอันอันเล็ก
โอเคไปเลย
เมื่อยกว่าสควอตอีกอ่ะเฮ้ย
ฮะ
สไปเดอร์แมนก็เมื่อยเป็น
ฮะ ฮะ
ทำทำทำแบบผมดิทำแบบผมดิ
เออ
มันก็ไหลออกนั่นไง
ไม่โดน
ก็ได้แค่ที่เห็น ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เออนั่นไหนดีกว่านี่นี่
เออด้านใหญ่ดีกว่า
นั่นไหนดีกว่าชี้
จะรับแบบแบบแบบที่พี่ตูนบอก
ให้รอให้มันมาถึงเราก่อนวิน
ด้านนี้ดีกว่า
มาแล้วไข่ไข่ต้มนี่แหละ
น่ากลัว
ใช้พลัง
แน่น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  อ้าว ระวังด้วย ร้องมันยิ่งกลัวเลยเนี่ยกลัวทำตกอ่ะ
พี่ตูนแล้วค่อยพี่ตูนเอ้ยไม่ใช่พี่ตูน
ได้แล้วได้แล้ว
พี่เบส
เนี่ยได้แล้วได้แล้วนิ่ง ได้เอ้ย
พี่ตูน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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าคะแนนครับ โอ้โหเมื่อยขาเลย จบไปแล้วครับกับเกมที่สองของพวกเราไปต่อกันเกมสุดท้ายเลยปะไปเลยปะ
มาใครเลือกอะไรบ้างใครเริ่มคนแรก
ผมผมก่อนผมเลือกที่จะอะไรนะม้วนเส้นใช้ตะเกียบครับ อันที่สองเป็นอะไรนะ
คีบทิชชู่โยนทิชชู่ขึ้นแล้วก็คีบ
ทิชชู่
ของผมครับอันนั้นเป็นของผมจริง
เป็นพี่ตูนโอเค
อันที่สามก็คือคีบถั่วดำครับ
คีบถั่วดำ ห้าห้าเม็ด
ห้าเม็ดใส่อีกจานหนึ่ง
อันดับที่สี่ผมคีบเต้าหู้ให้เป็นคอนโดสี่ชั้น
เอาและสุดท้ายก็คือคีบปิงปองอ่ะวางบนหลอดนะฮะคิดก็ง่ายเลยใช่ไหมง่าย
รู้ไหมว่ามันมีเวลานะให้แค่สองร้อยสี่สิบเจ็ดวินาทีถ้าคุณทำไม่เสร็จภายในตรงนั้นคุณจะโดนครีเอทีฟสั่งทำโทษห้าคน
อ่ะ
โอ้
เลย
ฮะ
แต่ถ้าคุณ
สบาย
โอเคทำโทษเลย
ทำได้เนี่ยครีเอทีฟจะโดนทำโทษแทนคุณได้ทำอะไรก็ได้
โอเค
โอเคครับโอเคครับ
รวมพลังตะเกียบ
twenty-four seven
Unit เย้
เสียงเหมือนเตรียมแพ้เลย
ไป
Let's play นิ่งเริ่มเร็วๆนิ่งกำตะเกียบแน่นๆเออ
เลส
เฮ้ยทำไมมันหลุดวะ
มันไปไหนที่เดิม้อ่ะ
โอ นิ่งใช้อีกฝั่งหนึ่งดีนิ่งใช้ใช้ใช้ตะเกียบอีกฝั่งหนึ่ง หุยยาวจังเลยอ่ะ ถึงนู่นเลยเหรอ
เออ
เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้
เออไปเลย
ผมลุ้นจนกำจิจู้เละหมดแล้ว
สวย
เร็ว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 
ไปเลยไปเลย นิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียว
วินเร็วเร็วเลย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 
เอาบุกใหม่
บอกกว่านี้กว่านี้
เฮ้ยใจเย็นดิ
ไปพี่ตูน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไปไป
บ้าจริงโฟละโฟละ
เร็วเย็นเร็วเย็นเร็วเร็วเร็ว
เหลือเหลือสามนาทีสามสิบวิ
มีเวลาให้ผมละใจไม่รีบร้อน
ไปเลย
มาสวย
ได้ได้ละได้ได้ละโอเคดี
อะไรพี่เจเอาเลย
อ่ะแอร์อะไร
เอาเลยเอาเลย
มือสั่นนะเจอะเจไม่เจเย็นเจ
อ่ะ
โอ้ยฉี่เล็ดมาเร็ว
ได้แล้วได้แล้ว
เย่เย่ เย่ดันด้านนี้เข้ามานะไม่ไม่ดันด้านนี้ดันด้านนี้ดันด้านนี้เข้ามาต้านไม่ให้มันไหลลงไปอ่ะเอองั้นแหละงั้นแหละนิ่งฉลาดอืม
โอเค
นี่นี่อีกอันนึง
ระวังด้วยนะ
ไม่ใช่ละไม่ถึงไม่ถึง
เย้เย้
ถ่ายมาถ่ายมาครับ
ระวังอันนี้ระวังอันนี้
อ่ารู้ละรู้ละอ่ะ
เฮ้ย
ใช้เวลาไป หนึ่งร้อยสี่สิบวินาที
โอ้
โอ้
บอกเลยครับว่าเพลงนี้เหมือนไม่ได้แข่งกันเนาะ
เรียนการใช้ตะเกียบ
เกมที่สองเราได้ไปห้าทุกคนใช่ไหม
เกมสองกับสามได้ไปคนละห้า
ใช่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ตัดสินที่เกมแรกไง
เฮ้ย
ถ้าใครได้น้อยสุดอ่ะ
เจนะสิ พวกคุณต้องไปลองกันครับจะรู้ว่ามันยากแค่ไหน
เอา เราจะลงโทษครีเอทีฟกันครับ
ใช
Yeah.
่
ครีเอทีฟทุกคนเฮ้ย
ยี่สิบเป็นคนเดียว
โอเคครับผมแล้วไปเจอกันครับเพลงหน้าอยากรู้ว่าสนุกแค่ไหนเป็นเกมอะไรเนาะแล้วไปเจอกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe พวกเราด้วยนะครับผม
สำหรับวันที่นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
ผม
บ
กดกระดิ่งด้วยกดกระดิ่งด้วยลืมบอกลืมบอก
เชียร์เชียร์
ว้าว
ระดับครีเอทีฟเขากินสายอึกอยู่แล้วครับ ยังอร่อยผมเคยบอกแล้ว
คนแพ้มัน คนที่แพ้เกมเมื่อกี้
หมดแก้วหมดแก้ว โอ้ยอยู่มีเต้าหู้มีเต้าหู้เลย